ทรงกดปุ่มเปิดแพรคลุมป้ายชื่ออาคารสำนักงานใหญ่อย่างเป็นทางการนะคะ ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารสำนักงานใหญ่เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในโอกาสนี้ทรงทอดพระเนตรห้องออกอากาศส่วนปฏิบัติการต่างๆ รวมทั้งทอดพระเนตรห้องออกอากาศที่ใช้สำหรับการออกอากาศข่าว จากนั้นทรงทดลองอ่านข่าวซึ่งทางกองบรรณาธิการได้ถวายบทข่าวและถวายคำแนะนำในการอ่านข่าวโทรทัศน์ และวิธีการใช้อุปกรณ์สำหรับผู้ประกาศข่าว
ทรงลองได้นะคะ จะมีปุ่มกดนะคะ
กด
ปกติเราจะกดปุ่มด้านนี้ค่ะ ปุ่ม F มาค่ะ ก็คือ forward ค่ะ
อืมก็
ค่ะ พระองค์ทรงลองกดได้ค่ะ พอกดแล้วต้องกดค้างไว้ค่ะ
อ่า
ค่ะ สคริปต์ก็จะเลื่อนขึ้นไป แล้วก็
อ่า
ทรงมองตรงกลางๆกล้องอะค่ะ ก็เหมือนเราคุยกับกล้องนะคะ
เออ
ค่ะ ถ้ามันช้าไปก็ กดค้างนี้จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามันเร็วไปก็หยุดได้ค่ะ พระองค์อยากจะทรงลองเป็นผู้ประกาศข่าวไหมคะ วันนี้มีบทข่าวมาถวายค่ะ
ไม่นี่อยู่อยู่นั้นนี่ใช่ไหมเหมือนกัน
ค่ะ เหมือนกันค่ะแต่ว่าในสคริปต์ข่าวจะมีช่วงที่ใส่
ใช่อ่า
prompter เอาไว้ก็คือเวลาที่เห็นหน้าผู้ประกาศข่าวนะคะ ก็สามารถอ่านตาม prompter ได้เลย
แล้วแล้วเวลาอ่านเนี่ยต้องนั่งกดงี้ตลอด
ก็จะมีทีมงานอยู่ด้านหลังช่วยกดให้ผู้ประกาศบางคนสะดวกกดเองก็กด
อืมอ่า อาคารสำนักงานใหญ่นี้เอาอ่านก็ไม่ทัน <laughs> อยู่บนเนื้อที่ยี่สิบเจ็ดได้หกสิบห้าตารางเอ๊ะมันมันกดแล้วเราอ่านไม่ทันก็ต้องชำนาญเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ว่าจะกดแล้วให้มันตรงไหนที่
หรือเกล้ากระหม่อมฉันลองกดให้แล้วพระองค์ทรงอ่านไหมคะ
อืม <laughs> ไม่ใช่จะอันนี้เขาเขาเลื่อนไปเรื่อยๆแล้วเลื่อน
ค่ะ
อืม
คือถ้ามีคนกดให้นี่จะง่ายกว่าค่ะ
อืม
หรืออันนี้ทีมงานก็กดให้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมประกอบด้วยอาคารหลักสี่หลังได้แก่อาคาร
ผู้ประกาศก็สามารถอ่านได้เลย
A เป็นอาคารอำนวยการ อาคาร B เป็นอาคารปฏิบัติการ อาคาร C เป็นอาคารบริการ และอาคาร D เป็นอาคารศูนย์การเรียนรู้ รวมทั้งเป็นที่ตั้งของสถาบันวิชาการสื่อสาธารณะ มีพื้นที่จัดกิจกรรมด้านสื่อสาธารณะและสื่อสารมวลชนทั่วไป
ค่ะ แล้วพอเป็นข่าวก็จะมีสคริปต์เลื่อนขึ้นมาได้อีกค่ะ <laughs> มีข่าวหนึ่งที่เตรียมไว้ก็เป็นข่าวที่ประเทศจีนค่ะ อันนี้เป็นสคริปต์ข่าวอะค่ะ
จีนเปิดตัวพจนานุกรมภาษาจีนฉบับร่วมสมัยเล่มใหม่ในกรุงปักกิ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยได้รวบรวมคำศัพท์เพิ่มมากขึ้นฉบับกว่าที่ฉบับที่แล้วกว่า สามพัน คำ และเทปอ่านต่อไปว่าอะไร
เทปอ่านต่อก็คือจะตัดจากหน้าผู้ประกาศไปเข้าภาพนะคะ
อืม
ผู้ประกาศก็สามารถก้มลงไปอ่านที่บทได้เลยค่ะ
ภาพจะขึ้นอยู่ทางด้านขวาด้านขวา
ค่ะ
แล้วก็สามารถอ่านต่อได้
เซียนต้านฮั่นหยู่
จากนั้นทอดพระเนตรห้องออกอากาศที่ใช้เป็นห้องออกอากาศรายการต่างๆนะคะ อาทิรายการตอบโจทย์ รายการสถานีประชาชน และรายการศิลป์สโมสรนะคะ ซึ่งเป็นสตูดิโอสาม เป็นห้องออกอากาศที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดค่ะ สามารถเปิดให้ประชาชนเข้าร่วมชมการบันทึกรายการได้ และยังได้ทอดพระเนตรห้องควบคุมระบบการออกอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ